เอาคุณยายหน่อยครับ มาแล้วครับตอนนี้สุริยา
เดี๋ยวนี้ ไปไหน
ไหน
เอ้าไม่คุยกันเลย
ขอบคุณพี่สาวครับมาจากวัดบนกรมธนูครับ
ตาดีแท้
ยอดพระปานะครับได้ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ ครับ ก็อย่าลืมครับหกเจ็ดศูนย์
แล้วนี้
ว่าไงจ๊ะพี่
นี่ฝันที่จะเป็นจริงแล้วรู้หรือเปล่า
พูดเรื่องอะไรไม่เห็นเข้าใจเลย
พี่ตัดฟืนยังไม่ถึงที่จุดหมายปลายทางเลยไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกทำร้ายมาเลยเข้าช่วยกับไอ้เมตตาเอาไว้รู้ไหมเขาเป็นใคร
ใครจ๊ะพี่
เขาเป็นเจ้าองค์วชรบดินทร์
เป็นเจ้า
พี่เลยพากลับมาบ้านด้วย
แล้วจะพามาบ้านเราทำไมล่ะพี่
เขา เขาถูกโจรลอบฆ่าเขามาถ้าไม่ช่วยเขาไว้เนี่ยเขาตายจะทำยังไงเราเดือดร้อนเอางี้นะให้เขาหลบซ่อนตัวที่บ้านเราก่อน
ตามใจพี่
แล้วกับข้าวทำเสร็จหรือยัง
ทำเสร็จแล้วจ้ะพี่จะกินเลยไหม
พี่กินไม่ได้นะสิต้องให้เจ้าเขากินก่อนนะเสียสละให้เจ้าไปก่อนเขาเป็น เหนือชีวิตของเราอ่ะ
แล้วพี่จะกินอะไรล่ะ
เดี๋ยวพี่กินที่หลังได้ไม่เป็นไรไปเอากับข้าวมาก่อนไปไปเดี๋ยว
ตามใจ
เมตตา มาเลยพาเข้ามาเลย
โอ้
เออ
รู้สึกหิวข้าวจุง
อ่า
เดิน เดิน
จะอยู่ได้ไหมเนี่ย
เมื่อกี้ก็ไม่นำฉันมาด้วยนะ
เร็วๆเข้าเข้ามาก่อนเลยนับหนึ่งถึงสามถ้าเกิดยังไม่เข้าบ้านเดี๋ยวปิดประตูเลยหนึ่งสองสามออกไป
อ้าว มึงแหมมึงนี่เขายังเดินก้าวไม่ถึงเลย
ฉันฉันกำลังจะเดินโอ้โหคนปวดท้องจริงๆนี่
เชิญ
ก็ได้แล้ว ต้องมีต้องมี
เออพออยู่ได้ไหมเนี่ยหลังคากระต๊อบมุงจากเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องไปรีรอ โอ้มุงจากเหรอ
ก็มุงไม่จากใบจากทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ
คือ้ฉันเป็นคนจนนะเจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะ
นี่ฉันจะ
อยู่ไปชั่วคราวก่อนนะ
จะไม่ลืม พระคุณอันนี้และจะตอบแทนเป็นอย่างงาม
ออกไปจากบ้านกูนี่นะ
<laughs> แต่มีมีอำนาจขึ้นมาเชียว
มึงนี่มันเถอะ กับข้าวมาแล้วกับข้าว
จริงเหรอ
ไปเอาข้าวมา
มาเร็วเร็วนี้
เป็นคนที่มีน้ำใจมาก
อ่าเป็นคนจนจนแต่มีน้ำใจใครจะว่ายากจนเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่
โอ้ ของ น้ำ
แล้วพี่จะกินอะไรล่ะ
เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เสียสละให้เจ้าก่อนไปเอาน้ำมาก่อนเร็ว
ตามใจแล้วกัน
นี่
ของโปรดทั้งนั้นเลย
เป็นคนจน
เป็นคนจน
จน
ปัจจัย
จนแต่มีน้ำใจใครจะว่ายากจนเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่
ไม่เหมือนเนื้อเพลงของคนนี้เลยเนี่ย
นี่เลยคาราวาน
เออใคร
คาราบาว
คาราบาว
ใครร้อง
หงา
หงาไหนล่ะ
ชื่อเพลงอะไร
คาราวาน
ใครร้อง
คาราบาว
อย่าไปคุยกับมันเลยเนี่ยสติไม่ค่อยดีอ่ะนี่กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
กินข้าวเลย
ปลื้มใจปลื้มใจหน้า
โอ้โห
อ่า
ตบมือ
นี่นะบ้านฉันเนี่ยมันเหลืออยู่แค่นี้แหละ
โอ้โห
คือฉันคนจนน่ะ
เนี่ยเหลือแค่นี้แหละกินให้หมดเลย
ฉันให้เจ้ากินเลย
เนี่ยโอ้โหไม่ต้องเกรงใจ
เออ
ข้าวจานน้ำเขาเรียกข้าวจานน้ำ
ขอ อ๋อขอโทษนะอย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะ
จ้าจ้า
โอ้โห
ข้าวจานนะ
จ้องเลยจ้องเลย
เออแต่แกยังไม่ค่อยสบายเลยเดี๋ยวกลัวแกกินข้าวฝืดๆแล้วเดี๋ยวมันติดคอ
โอ้โห
มันเป็นธรรมเนียมของคนโบราณโบราณ
ไม่ ไม่ต้องกินน้ำเลย
อ่ามันจะได้ลื่นๆมันจะได้ลื่นๆคอกินให้หมด
อ่า
อืม
เลยเนี่ยข้าวแล้วก็กล่องเดียวกินได้หมดฉันจะได้ไม่ต้องแดกอะไรเลย
จ้า เฮ้ย
กินซะ
มึงพูดอะไรเลย
พูดไปอย่างนั้นเองไม่ได้คิดอะไร
ไม่ดิ
ถ้าเกรงใจกันไม่หยิบขึ้นมากินหรอก
เฮ้ยนี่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 ยกมือไหว้ยกมือไหว้เลย
อะไรจ๊ะ
มะเขือเทศ
สตันไปห้าวิ
นี่จะน้ำ
ตกใจมากนี่น้ำอะไรเนี่ย
น้ำอะไรน่ะ
น้ำน้ำนี่น้ำเปล่าไง
น้ำเปล่า
แต่ไม่มีอะไร
อืม
แต่เล่นเลย นี่
อืม
เสวยเลยถูกไหมฉันเป็นผู้เสวยถูกไหมเนี่ย
สวายเลยสวาย
เอ้ย
สวยไหนหรอ
นี่หมายถึงแกงปลาสวาย
อ๋อ
อ๋อ
กินซะ
สวาย
กูมันหมูนะ
ไม่กิน
ดีนะดีนะที่บอกสวาย
ทำไม่ อืม
แต่บอกแสวงก็ยุ่งเลย
มึงนี่ช้อนหน้าตายจริง นี่เลยนี่เลยโอ้เป็นยังไงเป็นยังไง
แม่ตา อยากเห็นเจ้าเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อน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 
นี่นี่นี่ อืม
รอก่อน
อืมรสชาตินี่อร่อยมากๆเลยนะ
เอ้ามันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
อยาก อยากรู้เหลือเกินว่าใครเป็นคนทำ
โอ้ยคนทำนี่พวกบ้านฉันเลยเจ้า
ลูกบ้านเหรอ
พวกเป็นพวกบ้านกันเลยจ้ะ
มันร้อนมันร้อน
ร้อนร้อนร้อนใช่ใช่
เออเปล่าเออมึงเนี่ยเนี่ยเป็นคนมีน้ำ
หายร้อน
แหมแล้วฉันจะกินได้ไหม
อ่า
มึง โอ้เล็บเล็บน่าดูเลย
ต้องเล็มๆเลย
กินเป็นจิ้งจกเลย
เป็นไงรสชาติถูกปากเลย
ลองกิน นี่
แม่ครัวนี่เป็นพวกบ้านฉันเลยเจ้า
พวกบ้านเหรอ
ใช่พวกบ้านฉัน
พวกบ้านไหน
ก็รวมๆกันไง
รวมๆไปกันทีเดียวหมดเลย
เออเออเออ นั่นแหละหมดนี่เลย
นี่นี่ฉันอยากจะขอคนที่ทำอาหารชุดนี้ที่เป็นพ่อบ้านไปเป็นแม่ครัวในเมืองจะได้ไหม
จ้ะ ยกให้เลย
จริงเหรอ
ฉันยกให้เป็นแม่ครัวในเมืองเหรอโอ้โห
คือยกให้ฉันเลยใช่ไหม
ยกให้เป็นแม่ครัวไงแม่ครัวโอ้โห
อ๋อ งั้นฉันและที่สำคัญเลยถ้าฉันได้คนนั้นไปเป็นแม่ครัวฉันจะเอาเอาเอานายไป เป็นขุนพลเอกน
อุ๊ย
เป็นทหารในเมืองด้วยเหรอ
ะ ใช่
อุ้ยใส่ชุดเครื่องแบบโกโก้เลยนะโอ้โห
ใช่ใช่ใช่
แล้วไอ้นี่แหละเพื่อนกันเลยเอาไปด้วยสิ
แต่นี่นี่มันเป็นรั้วของชาติก็แล้วกัน
จ้า
โชคดีโชคดี
มันเป็นทหารเหมือนกัน
เออ
เอองั้นแล้วก็ขอเห็นหน้าคนทำสักหน่อยได้ไหม
เออได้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 จ้ะแต่ละนี้ไหว้เจ้าเขาหน่อยเร็ว
เออ
แล้วฉันฝากด้วยนะเป็นแม่ครัวนะอย่าลืมนะ
ฉันไหว้เลยจ้ะ สวัสดีจ้ะเจ้า
นี่คนทำคนทำ
ฉันเป็นแม่ครัวเองจ้า
ก้มหน้า
อะไร
ก้มหน้าไป
เจ้า
มาดูที่เรื่องใครเนี่ย
กินข้าวก่อน
ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยมึงผัวเขาไหมเนี่ย ไอ้มึงนี่น่าสงสัยซะแล้ว
สวยไม่ไม่สอง
เดี๋ยวนี้
ยิ่งมอง ยิ่งสว
กินข้าวไว้
เฮ้ย
กินข้าว
เฮ้ย มึงใจเย็นๆสิ
ก้มหน้าลงมาเดี๋ยวนี้ ก้มหน้า
อย่าฉันบอกฉันนะ
บอกมึงมึงแทงกูใช่ไหม
สวยไม่มีสองยิ่งมองยิ่งสวย
สีไม่ดีแล้วว่ะ
บุญใดให้ช่วย แม่สาว
มึงเป็นอะไร
ทั้งผิวก็แจ่ม แก้มก็ขาว สวยจริงแม่สาวแก้มใส
กินข้าว
เข้ามาไว้
อาหารอร่อย ไม่ลืม
สามร้อยกันเลย
แล้วแม่ครัว ระชื่อ อะไร
อ๋อชื่อดารณีจ้ะ อ๋อชื่อดารณี
หนีเข้าป่าไป
แหมมึงเนี่ย มึงเนี่ยยิ่งกว่าผัวเขาอีกนะ
หม่อมฉัน นี่หรือ ชื่อ ดารณี
ไม่ได้เรื่องมาแล้ว
เฮ้ย
ไปกินเดี๋ยวเจอกัน
คงหมด ทางนี้ แล้วนะ
โอ้ดารณี หน้าฟัง หัวใจฟัง ฟังไฟ
เหรอ
เอ็งแก้อะไร ผมรอ
ลิ้น หอมหอ อมอหอมไม่มีรอเรือ
อ๋อ
เนี่ยหอหอม มานั่งตัดลิ้นมาทำแกง
นี่แกอะไร
ชามนี้น่ะเหรอคะ
ผมหอม
ชามนี้แกงอ่อม มะระ
แล้วนี่ระจัน เธอจ๋า
ชามนี้ปลาร้า หน่อไม้
ปลาร้าดอกไม้ด้วย
นี่คืออาหารจานเด็ด
อร่อยไหมจ๊ะ
ที่ปรุงสำเร็จ ที่เจ้า เขาเรียกขนม นมสาว สำหรับเจ้า ทานได้
เพราะอยา
เป็นทหาร
กจะชิม
มีดาวด้วย
เสียงนานๆเล
เมียเป็นแม่ครัว
ยยก
โอ้ยดาว
ไปทาน ข้างใน
ลูกคลอดมาก็ต้องเป็นทหารรับใช้ชาติ
ไปกับข้า
ไม่มีความสุข นานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวก่อน
และแล้วพวกวัชรบดีนี
อะไรนี่
ก็พาดารณีเข้าไปในกระท่อม ไม่รู้ว่าใครเป็นผัวเลยครับไอ้สุริยาไอ้เมตตาครับนี่
ไอ้หัวฉันเล่าบดิน
ด้วยความแค้น
ไปกูไป
เฮ้ย
มึงจะไปไหน
ตบหน้ากูทำไม กูจะไปฆ่ามันชนะมึงนี่
มึงไปฆ่าเขาเรื่องอะไร
เขาแย่งเมียกูมาเห็นได้ไงอ่ะ
แต่เขารู้หรือเปล่าว่าเราเป็นเมียมึงอะ จะไปรู้ได้ไงอะ ก็มึงไม่ได้บอก มึงบอกเป็นพวกบ้าน ใครเขาจะรู้กับมึงล่ะ ไม่รู้หรอก ก็บอกไปสิว่าเป็นเมีย ใครเขาจะมากล้ายุ่งล่ะ
ดารณี
สงสารบ้างสิสงสารลูกที่อยู่ในท้องเมียมึงบ้างไปไหน ไม่ต้อง กูจะบอกอะไรไว้ให้นะ เรื่องเนี้ย มึงเป็นคนถูก
ดารณี
มึงต้องเป็นคนแก้เอง
น้ำตาไหล ยืดใจสลด
ไปเลย
สุริยา ตกหมด กำลัง รักที่ผมวาด คาดหวัง กับต้อง มาพังมองสี น้ำตาน้อง อาบหน้า มาเสีย น้องดารณี
และข้าวใครเก็บ อุ้ย กูเก็บอีกกินก็กินไม่หมด
ชมการแสดงกันต่อครับกราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดช้างวัดตะวันสลอยอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับติดต่อไว้แล้วคืนวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับพี่น้อง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบกันแน่นอน ย้อนกลับมาทางด้านดารณีครั้งหนึ่งครับ ยี่สิบสามนะครับพี่น้องตุลาวัดช้างตะวันสลอย
ทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้
ขอบคุณนะครับหลวงพ่อประเสริฐครับเป็นผู้ติดต่อ สุริยาเข้ามาหาเมียดารณี
พี่สุเอ๋ย สุริยา
บอกที่ของดารณี
เมียยืน น้ำตาไหลคลอ ต้ เป็นเจ้าสาว เข้าหอ ก็เพราะพี่ก่อ ปัญหา ที่ทำไม่ถูกลูกในคัน
ไม่ได้ตั้งใจ
ช่างร้ายด้วยการกระทำ หัวใจ แทบหยุด เมียสุดจะช้ำคงเป็นเพราะกรรม ของข้า มองเห็น เมียเป็นวัตถุ แล้วหรือ ที่สุริยา
ก่อนดารณี พี่ไม่ตั้งใจ
อย่าทำให้ผิด
เธอดารณี เมียดา แล้วโฆษณา ที่ดัง น้ำตาผัวไหล รินหลัง เมื่อผัว ที่ฟัง เมียดา ไปเป็นเกลือทอง รองพระบาท ขององค์ พระราชบุตร ลูกเรา นี้จะรุ่งสูงที่สุดเมื่อครบ ยี่สิบชันษา ถึงหัวใจ ของผัวจะเจ็บ แต่ผัว ขอเก็บ น้ำตา แต่นี้ จะตบหน้าพี่เมียน้อยไปด้วยซ้ำ ต่อให้ดารณี เอาเท้ามาเหยียบที่หน้าพี่สุริยา พี่ก็ไม่มีสิทธิ์โกรธดารณีแม้แต่นิดเดียว จะให้พี่ไหว้พี่กราบพี่ก็ยอม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นพี่ไม่ตั้งใจ
สุริยา
พี่ไม่ได้ให้มันเป็นแบบนี้ พี่ไม่รู้
มันคงสมใจพี่แล้วใช่ไหม พี่อยากให้ลูกสุขสบาย อยากให้ลูกได้ดิบได้ดี แต่พี่ต้องมาเสียฉันไป ทั้งที่ลูกยังอยู่ในท้อง พี่มันใจดำพี่ทำได้อย่างนี้ได้ยังไงอะ พี่ นึกถึงใจของฉันบ้างหรือเปล่าว่าฉันจะคิดยังไง พี่มันใจร้าย
ไอ้เมตตายุเลยครับส่งมีดไปเลย
ก็ได้
เดี๋ยวนี้ฟังพี่ก่อน
ในเมื่อพี่บอกว่าจะทำเพื่อลูก แต่วันนี้คนนี้มันก็จะขอทำเพื่อลูก พี่ฟังคำฉันเอาไว้นะ ถ้าวันใด ที่ฉันได้รับตำแหน่งมเหสีอย่างสมบูรณ์แบบ วันถึงวันนั้น พี่จะว่าฉันร้ายไม่ได้ และพี่จำเอาไว้
เรนี
ว่าฉันจะรอดูวันนั้น ฉันจะรอดูวันที่พี่ ยกมือไหว้ลูก
เรนี
พูดทิ้งท้ายก่อนที่จะเดินจากไป
เรนี
อาคุณอาเด่นชัยยังไม่กลับนะครับคนรักต้องการพบ
เรนี
มาที่เวที
กลับมาก่อนเรนี
ลิเกนะครับคุณอาเด่นชัย
เรนีกลับมาหาพี่ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า
เรนีไม่เอาแม่พูด
ตอนนี้ ไม่ใช่เมียมึงอีกรอบไปแล้ว
เรนี
ไอ้ตั๊ก
พี่ขอโทษเรนีพี่ไหว
ไม่ต้องพูดไม่ต้องขอโทษมันสายเกินไปแล้ว ตอนนี้ตอนนี้เป็นของคนอื่นไปแล้ว
ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ต้องตั้งใจ
ยอมรับผิดทุกอย่าง
มึงตั้งใจ มึงบอกว่าเป็นพวกมันมึงไม่บอกว่ามันมีเป็นเมียมึงไม่สงสารลูกมึง
เออกูผิดเองกูขอยอมรับผิด
มึงไปแล้ว ไอ้ชั่ว
พี่จะขอเก็บความช้ำเอาไว้คนเดียว
ไปแล้วไป
พี่ขอโทษเรนีพี่ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ต้องขอโทษกูไม่สนตอนนี้ไปแล้ว
พี่ขอโทษ
แล้วว่ากู
โถ่ไอ้ที่หาย ไม่พูดแล้ว
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง จากท้องเรื่องกาหลงรังครับ จากนี้